เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะจ๊ะ มาวันนี้มาในโหมด rank ใหญ่นะครับผมนี่วันนี้มาสี่คนเลยนะนี่มาเป็นแก๊งกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่าเอาละวันนี้มากับเอ่อผู้ใดนี่ซาซานิวเยียกับบักเต้าตัวเล็กแล้วก็บาร์บูนะฮะอืมเต้าตัวเล็กนี่บักเจมคาราเมลนะเออ ที่เคยแบบ ไปแข่งน้ำกันนะเออมาเอาละครับวันนี้มาลุยกันในโหมด rank สี่คนนะครับผมมาใน map อะไรวะ map ปกติอืมเคลื่อนมา map ยังก็ <laughs> ลืมข้าว map ปกติ เอ้านกบ่มีติวะ <laughs> ห้าขว นกกระบ่มีอับจนนี่หลี <laughs> มามันเกาะสวรรค์นั่นแหละอืมแบบปกติน่ะเออเออตอนแรกก็ขออนุญาตหาเก็บของก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าเพราะว่าไม่มีคนลงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว หาเก็บของก่อนในหนีมีอย่างไรโอ้ คิดห้าขวมึงเอ้ยสิดิ มันสิยิงคนตายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีของมาท่านผู้ชมเออ เอาละครับตอนนี้ก็ได้ปืนมาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ครบดีหรอกได้เอ่อ เอ เค กับ เอ็ม สี่ ปืนชาร์จบ้านไหนได้อยู่ห้าขวดเอาเลยครับมา เหมือนจะมีคนข้างล่างว่ะเฮ้ยยังไงเพื่อนโดนแล้วจังหวะนี้อยู่บนบ้านยิงซอยได้ปะล่ะโอ้มันยิงซอยบ่ได้ตัวนี้เฮ้ยเอาเอาเอาใจช่วยแล้วกันครับผมเว้ยมีสองตัววะมันมีตัวข้างล่างด้วยวะท่านผู้ชมเอ้ยเขาต้องไปแล้วจังหวะนี้เปิดโดนออกไปแล้ว มันอยู่ไสล่ะโอ้ยเพื่อนดาวไปแล้วเดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไสวะโอ้นี่นี่เห็นตัวมึงเห็นตัวแล้วจังหวะนี้ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับผมเรียบร้อย ตายจอยเอ้ยบักฮานี่มึงจะออกมาหยังระเบียงระเบียงอุ้ยเข่าหัวแม่นึงเข่าหัวบอกอืม ตายจอยครับผม บัวรอดเอานะครับสวยงาม ขอเก็บของก็แล้วกันแม่งมีอย่างเก็บบ่นี่ถือกป้นของไปแล้ว <laughs> หาหัวเอาอ่ะเราได้ปืนชาร์จเป็นทอมสันครับท่านผู้ชมเออป้นของบักฮานั่น มาเราก็ไปดูของข้างบนซะหน่อยเพื่อนเก็บอะไรไปหมดหรือยังเนี่ยเออเหมือนจะมีข้างล่างครับผมไม่น่าจะได้เก็บของแล้วจังหวะนี้ต้องลงไปช่วยมันอยู่ไหนโอ้ เต็มตีวาซานมันอยู่ไสล่ะหือเอาละโอ้หลังไอ้วอนั่นหรอได้ครับผมเจาะมันเลยเจาะมันเลยดาวแตกครับผมจังหวะนี้มีอีกตัวอู้ดาวหนึ่งครับผมสวยงามซ้ำกันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยบักรถมาเฮ้ยมันสิมาตำดากกูบ่ได้กินได้ดอกน้องมึงมาแบบโอ้มันมีคนโดนแล้วใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มึงมาตัวละมึงมาตีละหืออู้ดาวครับผม เอ้ยมากินไอ้ง่ายๆบ่ได้ดอกน้องหนังไอ้มันเหนียวอยู่เป็นอย่างที่บ่อาบน้ำ <laughs> ห้าขวบเฮ้ยข้างล่างมีโตจังได๋ข้าจะเก็บของครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจาะเอาแมงเลยเจาะมาเลยเจาะมาเลยเรียบร้อยครับผม โดนปืนอ่าอะไรวะยิงลูกระเบิดอัดเข้าไปอะปืนอะไรวะทากอนจริงเออ สวยงามมาเฮ้า เก็บของอืม สวยพันยาก่อนเออยากระบ่มีละห้าขวมีแต่แนวสูบโอ้ยจะเป็นอับดุลเลาะอีหลี <laughs> อับดุลเวอร์ชันอับจน <laughs> ห้าขว แต่ว่ารถนี่บักยางเท่ได้เห็นบ่นี่แม็กลาเรนบ่เด้โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่เออในศพนี่มียาให้กูเก็บบ่นี่โอ้โห อ๋อ ไม่นะมีครับผมเออเอาละครับ ขึ้นไปข้างบนก่อนอืมเหมือนเพื่อนจะไปเปิดเปิดกล่องมาให้เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งยาก่อนทานมียาครับผมอ่ะ ตอนนี้ก็เอ่อดูในภาพในอะไรนะ มันเป็นโหมดเป็นโหมดย้อนหลังอ่ะเอออุ้ยอู้ เอ็ม พี ห้าสาม เออมันเป็นโหมดไอ้ดูอัดย้อนหลังอ่ะในในนั่นอ่ะที่เกมมันบันทึกไว้นะผมเดี๋ยวจะมีตอนเล่นให้ดูนะโอ้ เพราะว่า มันนั่นเดี๋ยวขอเล่นสไนแล้วกันครับผม เกมนี้จะโชว์สไนครับผมนี่สิยิ่งเถือกหรือยิ่งเว้ากระถาเบิ้งถาเบิ้งหาหัวเออ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะนี่จะมี ตอนเล่นให้ดูด้วยเดี๋ยวปุ่มมันจะขึ้นเดี๋ยวถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งได้ถ้าเบิ้งได้อืมตอนนี้เก็บของก่อนนะ เออบูบาดบูสิเอาบ่สิเอาปืนซาดบ่เอ้ยรถไปใส่ว่าหันคือเห็นรถอยู่เอา รถโอ้มูขับไปตอนนี้ห้าขวเอ้ยเอาตามไปตามไปผม เอาละครับตามเพื่อนมาแล้ว แต่ว่าเพื่อนโดนไอ้เปิดไอ้นั่น เพื่อนโดนเปิดไอ้เอียงก็ว่าเปิดตาล่าผมมา เห็นป่ะน่ะเพื่อนโดนเปิดตาล่าแต่ว่ามันวิ่งหนีครับท่านผู้ชม เปิดหาเสแตกยังเปิดแล้วบ่ล่าเปิดเราแล่นหนีโอ้ยกูมาเงินไหล มันไม่ล่าเราเราก็ล่ามันสิครับ สิเปิดตาล่าไอ้นี่เบิ้งแบบว่าเบิ้งตีนะเด้อตีไผ่นี่นี่มาเปิดมั่วซั่วบ่ได้เด้ ถือกยิ่งขี่แตกเด้แล้วสิบอกให้นะอืมมันอยู่ใส่หลังมันอยู่ข้างหลังโอ้ยไหลไหลไหลโอ้ยบ่ทันจ่อยห้าขว ข้าแต่ไหล <laughs> โอ้ยหมูมันอยู่ใส่ล่ะมีหมูบ่ล่ะ มีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม เฮ้ย มันต้องมีนะมันต้องมีเพื่อนเนอะ มาดูของกันก่อนเลยครับผมโอ้บาดบูกูคือไว้แท้วะเก็บของไหมสายเก็บของไหมโอ้นั่นไงมันเดินกับเพื่อนจังหวะนี้ยังไงเต้าตัวเล็กตัวน้อย จังหวะนี้มันอยู่ใส่ละหือ อยู่ใส่นอนี่ เฮ้ยเปิดโดนแล้วจังหวะนี
มันได้เกิด ติด้ภารกิจตัวแล้วเปิดตาล่า
เอาเฮ้ยโดนโดนไปพูดแล้ว
ไปตรงนั้น
โดนไปพูดแล้วไปใส่ปะ ไปใส่ปะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาโดนเอาแต่ว่าเอา
ไปตรงนั้น
หายไปใส่ปะ
เกิดไง
เอาเมื่อกี้มันโดนอยู่นะดังจิบไปนึง
ไปตรงนั้น
โอ้
มันชุบประดิ
บ่ตายเนี่ยเอาบางฮานั่นเกิดไม่แล้วท่านผู้ชม เอา ตามไปคามันทำไม
ไปตรงนั้น
เมื่อกี้มันภารกิจไม่สำเร็จนะเออมันมันยังเกิดอีกอยู่นะเราเราได้รับภารกิจอะไรนะให้ให้ปกป้องเพื่อนเรานะอืมนิวเยียร์ว่าซั่น
อีกกี่นาทีจะหมดป่าตัว หนึ่งนาทีครึ่ง
แต่ว่ามันใกล้แล้วนั่นเหลือหนึ่งนาทีนะครับผมเออแต่ว่ามันก็เกิดไวนะมันเกิดอยู่นู่นโอ้ก็จีตามมันไปตัวละ อืมไปเต้า เอ้สวยงาม ซึ่งนั่นก็แลนอยู่ข้างล่างเข้ากับบินอยู่ข้างเทิงตัวละ <laughs> ห้าหัวเอาปล่อยเพื่อนเดินไปเราก็จะบินอยู่ข้างบนนี่แหละอืมเดี๋ยวจังอ้อมนำไปครับผม
ในบ้านเขียวมัน
มามามา ยากับว่าเต็มเลยนี่ถือถืออันนั้น ถือเอียงก็มาถือหมอกกิน
ทำไมมันมี
<laughs> เอาละเอา กินยาไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เอาไป
มีคนมีสไนด้วยตัว
มีตัวหรือเปล่าข้างบนนะ
พบศัตรูแล้ว
มันไปใส่หมอ มันอยู่ข้างหน้าดิ
บ้านเขียวเต็มเลยสามตัว
มันอยู่ใส่ปะเอ้า
อุ้ยสามตัวดาวหนึ่ง
เฮ้ย ตาอันแดงๆมันขึ้นอยู่ข้างหน้านะแต่ว่าตัวยังไม่เห็นเลยว่าตัวมันอยู่ไหนวะ เปิดโดนหาเลยละกันโดนมาพอดีครับผมจังหวะนี้ อยู่ใส่ละหูนั่นเด้มันอยู่หลังบ้านจังหวะนี้ยังไงครับผมอ๋อมามาทำไมโอ้ยมันมีคนโอ้มึงเอาไงล่ะเปิดหัวเข้าไปเรียบร้อยหัวหลุด แต่ครับผมบักสามดีอีกแล้วมึงจังไหนล่ะซ้ำหัวเลยหัวแตกสมองไหล โอ้ยบักสามดีตัวที่เราฆ่ามันอยู่บ้านเอลตัวนั้นเออไม่ใช่บ้านเอล เออบ้านเอลนั่นแหละ <laughs> บอกถือเดี๋ยวห้าขวบเฮ้ยเออ
โอ้จะยิง
เอาไปไปไป เหมือนจะมีตัวข้างล่างมาท่านผู้ชมมันอยู่ใส่ราเฮ้ยจะมาจ้าโอ้ยอยู่ใส่ปะ เห็นแต่ศพ <laughs> นึกว่าเป็นคนห้าขวบเออยิงไปก่อนครับผมจังหวะนี้อ๋อเหมือนจะมีตัวมีตัวแลนกระมูอ่ะเฮ้ยยังไงฮะเต้าตัวเล็กซ้ายขวาเลยไปท่านผู้ชมเอาทางไหนก่อนเนี่ยว่าเอาทางซ้ายก่อนหรือเปล่าเฮ้ยซ้ายตายไปแล้วเว้ยนั่นดิหลังบ้านเอามีตัวลงมามึงลงมาอย่างโอ้ยร้อยห้าสิบแปดอืมบ่ตายมันมีโคโดอีกแล้วชุมหานี่เลยแต่โคโดเอายืนเห็นยังล่ะเรียบร้อยยืนเออยืนเออบ่หือยืนเออก็ตายแต่อือซ้ำก่อนเลยจังหวะนี้มันอยู่หลังบ้านนะเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ตรงไหนวะเปิดเอามึงตั้งไปใส่มึงกินโดดไปใส่โอ้ยสองเมตรเอาร้อยห้าสิบสองเมตรว่าตายละห้าขวดากมึงนี่เอามึงกระถือโพดมึงเลือดรอดแปดล้านตีเลยเฮ้ยยังไงมึงแลนไปใส่เรียบร้อยร้อยห้าแปดไปอีกเม็ดหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห บ่ตายกันจักทีวางใดละเว้ยเมียงร้อยห้าสิบสองหน่วยเออสองเม็ดถือไปสองเม็ดยังบ่ตายอีกด้วยสายมีว่ะท่านผู้ชมมึงสีแลนไปใส่ละอุ้ยร้อยห้าสิบแปดครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ถึงกับต้องพันยากันเลยทีเดียวเชียวมึงบ่พันมึงก็ตายแท้แล้ว ยังไงฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแลนหลบมาก่อนมันอยู่ใส่ละมันอยู่เฮ้ยมันสีแลนเข้าบ้านโรงพยาบาลโอ้ยยิงมาถึงมึงที่ไปใส่เรียบร้อยใส่แตกอืมเม็ดแรกพลาดครับผมมันโดดขึ้นนั้นพอดีแต่เม็ดสองนี่ถือเสือว่าท่านว่ามันสิบ่ถืออ่าขัวเอา เราก็พันยาสาก่อนนะฮะเราก็จะแหลนเข้าวงนะฮะ พันยาก็เราก็วิ่งเข้าวงไปครับผมมีตัวต้อนรับหนาวงมาละเหรอเราต้องระวังตัวตลอดเวลานะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวทางซ้ายมีการยิงกันว่ะเฮ้ยไปเบิงจังหน่อยกันนะมันมีคนบ่ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวบักไหนมานั่งเห็นยังอยู่เนี่ยอุ้ยร้อยห้าแปดเรียบร้อยลงกองอ้วกยวกอืมมีอีกบ่ล่ะเฮ้อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้ำก่อนละกันเนาะเอาของมันวู้ได้ไอ้ว่อมาตั้งสองหน่วยสวยงามสวยงามครับผมเอาละมันอยู่ใสละบัดที่นี้มีอีกบ่มีบ่เฮ้ยมันยืนอยู่หันเอายืนเฮ็ดหยังล่ะครับเรียบร้อยหัวปิวหมองเอาอหยังนะเฮ้ยเป็นศพแล้วปะข้างนั้นสมองไหลเลยวะยืนอยู่ซื่อหัวแตกเสยเอ้ยข้างล่างนี่เอาวิ่งไปสิไปไฉอะหือสิไปไฉโอ้ยแตกแตกมึงยังไงเอาหลังไอ้บออือใส่แตกโอ้โหนอนเลยวะกองอ้วกยวกกลายเป็นกองทางพุ่นก็ถือยิ่งแล้วครับผมโอ้โหยังไงจังหวะนี้เต้าตัวเล็กกับบาสบลูบาสบลูไหวบนอตอนนี้คนเหลือสี่คนครับผมยังไงฮะข้างล่างนั้นไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ากระโดดย่องย่องกระโดดย่องแยงเอาอยู่ใส่ละเอ้ยมันอยู่ข้างล่างวะท่านผู้ชมเราไกลเกินเราอยู่ไกลเกินยิงไม่โดนอ้าวดาวจ้อยครับผมบาดบูบาดบูยังไงเต้าตัวเล็กอ้าวไปด้วยกันไปได้ไกลครับผมดาวสองครับผมจังหวะนี้
ไปตรงนั้น
ตอนนี้มันเหลือสี่ตัวเอ้าเหลือสามตัวแล้วมันอยู่ใส่ละอีกตัวหนึ่งโอ้ยไปพูดแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้ยมึงจะไปเอาโอ้ยถือเม็ดเต็มเต็มเลยบ่ตายโอ้เดี๋ยวเราลอยลอยมันมีตัวลอยมึงลอยกูเตะลอยกูเตะโอ้ยโอ้โหยิงสองตัวพร้อมกันมึงอย่าจือโอ้โหปาดเทียเดียวหัวหลุดสองโอ้โหนี่แหละครับเขาเรียกว่ายิงปืนสองเม็ดได้สองตัวเอียงมาสองเม็ดได้สองตัว เขามีแต่ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัววะที่เอออันนี้ลูดไปเทื่อเดียวปรืดหัวแตกสองครับท่านผู้ชมโอ้ย บ่ได้ขี่โบดอกแต่ว่ากันยิงให้เบิ่งแล้วว่าซ่านหาขวเอาละครับมาสำหรับวันนี้ก็ พอได้นัวอยู่นะนี่เกมเอ่อโหมดโหมดอะไรนะโหมดแรงใหญ่นะครับผมนี่เอาล่ะวันนี้ฆ่าไปสิบสามตัว assist สาม damage หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อนฆ่าเท่าไหร่ขาหกขาสามขาศูนย์โอ้ย ก็พอได้อยู่นะแต่ว่าบาสบูไม่ทำอะไรเลยไม่ยิงเลยแต่ว่าช่วยไปสามอยู่เอ้า ก็ถือว่าได้ซอยเยอะละอ่าไปเฮ้าสำหรับวันนี้ผมโอ้ยก็เป็นวันไหลเนาะอืมสำหรับใครเล่นน้ำก็ระวังด้วยละกันนะครับผมนี่มีเหตุการณ์แปลกๆอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมหรือติชมคลิปก็ คอมเมนต์มาจ้ะสำหรับวันนี้ไม่มีมากขอบคุณที่รับชมแล้วกันครับผมอ่า เอาละ ต้องขอลาไปก่อนละกันครับผม สวัสดีจ้า